ทำไมผมถึงชอบซื้อของใน Shopee เหรอครับ ช่วงแรกๆเนี่ยผมเองสมัยที่แอปพวกนี้ยังไม่มาในเมืองไทยเนี่ย ช่วงที่เป็นอินเทอร์เน็ตช่วงเริ่มต้นนะก็จะซื้อผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วก็ใช้จ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตอะไรพวกนี้แหละ ก็ส่วนใหญ่ที่ซื้อก็จะเป็นของที่มีอยู่ในต่างประเทศนะไม่ได้มีอยู่ในเมืองไทยถ้าของที่มีในเมืองไทยเนี่ยก็จะไปซื้อตามห้างร้านตามห้างต่างๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สมัยที่อีคอมเมิร์ซเข้ามาใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นก็มีเว็บไซต์ของไทยมาที่ มีขายตาม มีขายของตามเว็บไซต์พวกนี้ ก็เคย ซื้อของเหมือนกันแต่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยซื้อหรอกครับ จนมันมี Lazada นะครับก่อนหน้าที่จะมี Lazada เนี่ยมันจะมีเว็บไซต์หนึ่งที่เป็นของเยอรมัน ผมจำชื่อไม่ได้แล้วมันนานแล้ว Lazada เนี่ยของทางจีนก็มาซื้อ กิจการของ Lazada ไปแล้วก็ไปตั้งชื่อว่า Lazada นะครับก่อนหน้านั้นเป็นชื่ออะไรไม่รู้เป็นเว็บไซต์ของเยอรมันเป็นแอปของเยอรมัน แล้วก็พอเข้ามาใช้ของ Lazada แล้วก็รู้สึกติดใจนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับแล้วก็เราเวลาเราซื้อของเนี่ย มันมีสินค้าให้เลือกเยอะแล้วก็ราคาถูกนะครับ เวลาที่สินค้ามีปัญหาหรือว่าอะไรต่างๆนานาพวก call center อะไรเขาก็บริการดีนะครับก็ อยู่กับ Lazada มาสักพักหนึ่งก็ มาเจอ Shopee นะครับ Shopee เพิ่งเข้ามาตีตลาดหลังจาก Lazada มาอยู่เมืองไทยกี่ปีผมจำไม่ได้ แรกๆ Shopee เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ไม่ค่อยมีของขายนะครับแต่ว่า ราคาถูกมากเมื่อเทียบกับ Lazada แล้วนะครับ ไม่รู้เขาทำยังไงแต่คงแรกๆคงจะเหมือนกับไม่ได้เก็บค่าที่หรืออะไรต่างๆค่าบริการของผู้ขายอะไรพวกนี้ครับ ก็ราคาจะถูกผมก็เลยเปลี่ยนจาก Lazada มาซื้อของใน Shopee นะครับเพราะว่าตอนนั้น Shopee ราคาถูกกว่า Lazada เกือบครึ่งเลยนะครับของบางอย่างที่ดีเหมือนกันเนี่ยราคา Shopee ถูกกว่า พออยู่ไปสักพัก Shopee ก็เริ่มขยายตัวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีผู้ค้าเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็เขาก็จัดแคมเปญขายโปรจัดอะไรเรื่อยๆนะครับจนเราไม่สามารถที่จะออกจากตัวแพลตฟอร์มเขาได้นะครับเพราะว่าช็อปไปช็อปมาติดใจนะครับ ก็อยู่มาสักพักหนึ่ง สิ่งที่ผมติดกับมากที่สุดก็คือผมมักจะสะสม coin นะครับ coin ของ Shopee เนี่ยก็คือเหรียญของ Shopee เนี่ยมันเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยมีความซับซ้อนนะครับเพราะว่า ง่ายๆก็คือว่า1เหรียญก็เท่ากับ1บาทนะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยซื้อของราคา 4-5,000 เนี่ยแล้วผมใช้ coin ลดได้ตั้ง 2,000 จากราคา 5,000 เหลือ 3,000 บาท เป็นอะไรที่ ดีเหมือนกันนะครับแต่ก็นั่นก็คือต้องอาศัยการที่เข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มเข้าประจำนะครับแล้วก็ต้องเล่นต้อง เกมต้องสะสม coin สะสมอะไรต่างๆนานาตาม เงื่อนไขของเขานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ข้อดีที่เรามักจะ ที่ผม ยังหาแพลตฟอร์มอื่นมาเทียบไม่ได้สำหรับ Shopee นะครับ ก็คือว่า มันเป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเรา ต้องซื้อร้านไหนนะครับ เพราะว่าจริงๆจะบอกว่าปลอดภัย 100% คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันก็มีบางร้านนะครับที่เป็นร้านที่เป็นมิจฉาชีพก็มีนะครับใน Shopee แต่อันนี้ก็ต้องสังเกตดีๆนะครับ ว่าร้านไหนเป็นมิตรร้านไหนเป็น ร้านที่ดีนะครับ เวลาที่จะคืนของเนี่ยมันค่อนข้างจะง่ายนะครับ เพราะว่า Shopee ปัจจุบันเนี่ยเวลาของที่ได้มานะครับ ผมเนี่ยเวลาที่รับของผมชอบถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไว้นะเพราะว่ามีปัญหาจะได้เคลมกับทางร้านได้โดยที่ไม่มีข้อแม้นะครับ เพราะว่าบางทีเคลมแล้วไม่มีรูปไม่มีหลักฐานเลยเนี่ย ร้านก็เล่นแง่นะครับไม่เคลมให้นะครับถ้าของมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราถ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วก็มีปัญหามามีหลักฐานครบเนี่ยมันเคลมง่ายๆเลยนะครับ ก็วิธีการคืนของสมัยนี้มันก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยผมจะซื้อผ่าน Shopee Pay นะครับ เพราะว่าการซื้อผ่าน Shopee Pay เนี่ย มันมีข้อดีคือเวลาเราคืนของเนี่ยเงินมันจะคืนกลับเข้ามาในกระเป๋า Pay Shopee Pay เราทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอ 2-3 วันเหมือนบัญชีธนาคาร การคืนของค่อนข้างง่ายนะครับ ก็แค่เข้าไปที่เมนูคืนสินค้านะครับ แล้วก็แตะเข้าไปว่า สินค้ามีปัญหาอะไรส่งรูปส่งวิดีโอไป แล้วก็ เราก็เลือกที่จะให้ ขนส่งนะครับ เข้ามารับของที่เรามีปัญหาเนี่ย ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเราไม่ต้องเสียเวลาแบกของไปที่ร้านไปส่งที่ข้างนอกครับ ก็เดี๋ยว ให้ทาง Shopee นะครับ ออกค่าใช้จ่ายในการ ขนของกลับให้เรานะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของที่สามารถ carry ได้นะครับ ก็คือแบกไปได้ แต่ว่าถ้าเป็นของใหญ่ๆมากเลยเนี่ยบางทีผมยังไม่เคยลองนะครับ ว่าจะคืนยังไง นะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยก็ได้นะครับ ผมไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ทราบมาไม่น่าจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่า ตัวนี้ Shopee ถ้าเกิดของมีปัญหามากเนี่ย Shopee เขาจะไปเก็บค่าขนส่งกับทางผู้ขายเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ปลอดภัยดีนะครับ แล้วก็ ช่วงเวลาที่เรารับของเนี่ย มันจะมีระยะเวลา 7 วันนะครับ ก่อนที่จะโอนเงินให้ผู้ขายนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาถึง 7 วันนะครับ ในการตรวจสอบของนะครับ ถ้าของไม่ได้คุณภาพเราก็ส่งคืนนะครับแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่ดีนะครับ ป้องกันมิจฉาชีพนะครับผม การซื้อของผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นการซื้อแบบ จ่ายผ่าน Shopee Pay นะครับ เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้ว ไม่ต้องมานั่งรอว่าของจะส่งถึงบ้านเมื่อไหร่นะครับ เราก็ที่บ้านผมเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ ที่วางของชัดเจนนะครับทำไว้สำหรับคนที่ส่งเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเวลามาส่งของบ้านผมต้องวางที่ไหนนะครับ ที่จะปลอดภัยนะครับผม ก็เป็นสิ่งที่เตรียมไว้นะครับในการซื้อนะครับผม ก็ trick ของผมในการซื้อของ Shopee ก็1ก็คือ เลือกร้านที่น่าเชื่อถือนะครับ ก็วิธีเลือกก็เลือกจาก ดูจากคอมเมนต์ดูจาก ตัวร้านนะครับว่ามีการ active ประจำหรือเปล่านะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นร้านที่เป็นเมืองร้านที่เป็นส่งจากของจีนเนี่ยจะเป็น .th นะครับ แต่ถ้าเป็นร้านที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยจะไม่มีนะครับ แต่บางที ร้านในเมืองไทยก็อาจจะเป็นร้านจีนก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ แต่ก็ต้องดูเรื่องของเรตติ้งของแต่ละร้านแต่ละร้านนะครับ ว่าจะดูว่าร้านไหนที่มันเข้าท่าก็ซื้อร้านนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ของที่มีราคาหน่อยก็จะซื้อผ่าน Shopee Mall นะครับ ที่เป็น ร้านสีแดงๆนะครับ เพราะว่ามันจะ เป็นร้านที่คล้ายๆเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับ มาขาย ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าน่าจะปลอดภัยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ร้านอื่นก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่การเลือกนะครับผม อย่างที่2ก็คือการรับของนะครับ เวลารับเนี่ยก็ต้อง ทำตัวให้ มีเวลานะครับ ในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอในการแกะแล้วก็ดูสินค้าเบื้องต้นนะครับ เพราะว่า หลายคนบอกว่าทำไมต้องมารับผิดชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วย อันนั้นต้องรับผิดชอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นของของเรานะครับ มันเป็นสิทธิ์ของเรา ถ้าเราไม่ถ่ายไม่ถ่ายวิดีโอ ไม่ถ่ายรูปภาพนะครับ มีปัญหาขึ้นมา มันเคลมลำบากนะครับผม มันจะเป็นข้อโต้แย้งกัน แล้วเขาก็จะไม่ให้เราเคลมนะครับ เราก็จะไปด่าเขาว่าร้านไม่รับผิดชอบอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งร้านส่วนใหญ่แล้ว อะไรที่ เขาจะเลี่ยงในการรับผิดชอบได้เขาทำอยู่แล้วนะครับ มันเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ป้องกันตัวเองนะครับ ในการ ขยันที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตอนแกะกล่องนะครับผม อย่างที่3ก็คือ ท้ายแล้วเวลาหลังที่เรารับของ3วันเนี่ย เราต้องรีบที่จะทดสอบของนะครับ หาเวลาทดสอบดูว่า ของที่ได้มาเนี่ยมันมีจุดใดที่บกพร่องบ้างนะครับ เพื่อให้ได้ภายใน7วันเนี่ยเราถึงจะตอบรับ ว่าของนั้นมีคุณภาพหรือเปล่านะครับผม หลังจากนั้นถ้าเป็น defect หลังจากที่7วันแล้วมันมีปัญหาเนี่ย อันนี้ต้องไปเคลมกับทาง บริษัทผู้ผลิตนะครับ อย่างเช่นคือช่างไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องส่งเคลมทางบริษัทผู้ผลิต แต่ถ้าเป็นของที่ไม่มีในเมืองไทยก็อาจจะต้องดูว่าร้านไหนก็ประกันกี่เดือนกี่เดือนก็ว่าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับเป็นวิธีซื้อของผม แต่ว่าจริงๆแล้ว ก็นั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมยังอยู่ใน แอป Shopee นะครับ ทั้งที่ตอนนี้ Shopee เนี่ยผมว่าราคาของใน Shopee มันไม่ได้ถูกลงแล้วนะครับ ตอนนี้ เมื่อเทียบกับที่อื่น ผมว่าก็ราคาก็พอๆกับที่อื่นแล้วนะครับ แต่ก็เนื่องด้วยเขาเองทางแอปเนี่ยก็ยังจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะครับทำให้เราบางช่วงเราก็ประหยัดเงินได้พอสมควรนะครับ เพราะราคามันบวกกับโปรโมชั่นแล้วมันก็ถูกกว่าที่อื่นอยู่ดีนะครับผม นั่นก็เป็นเหตุที่ว่าทำไม ยัง เลือกที่ใช้ ซื้อของจาก Shopee อยู่นะครับผม